วันที่ 8 ตุลาคม 2568 นายณัชชานนท์เหล่าเลิศ และนางบุษรินทร์มีสัตย์ศึกษานิเทศ นิเทศติดตามการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตากลาง วัตถุประสงค์เพื่อรับรองระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน สมศ และรับรองแบบอย่างที่ดี Best Practice ให้ผู้บริหารครูที่มีนวัตกรรมในการพัฒนาผู้เรียน และนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่บูรณาการสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ให้ครูสามารถปฏิบัติหน้าที่งานระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช 2561 สามารถนำไปสู่การขับเคลื่อนการประกันคุณภาพการศึกษา การพัฒนาการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ณ โรงเรียนบ้านตากลาง บริหารงานโดยนางยุพินหมื่นสาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตากลาง ผลการดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์
โรงเรียนบ้านตากลางพร้อม